โดนแมงกัดกินหมดเลย เดี๋ยวเราจะเก็บผักสลัดอันนี้แหละว่ามันเริ่มมีผลแล้วเนี่ย ของเรานะเนี่ย กินเลย อุ้ย ทุกคนเราจำแมงวันได้แต่มัน ดีเพื่อนๆพบกับช่อง Mesa by Finland วันนี้เมษาจะพาไปดูสวนผักสลัดขึ้นแล้ว แล้วก็จะพามากิน ยำทะเลนะ ต้นถั่วกำลังขึ้น แล้วก็ เรซิสเนี่ย เห็นไหม แดงๆแล้วเนี่ย ใบมันโดนแมงกัดกินหมดเลย มันยังเล็กอยู่เลยนะ อันนี้ผักสลัด เดี๋ยวเราจะเก็บผักสลัดอันนี้แหละ ไปกินกับยำ ก็จะเด็ดเอาอันไหนที่ใบมันโตแล้ว ไม่ชอบเลย ใส่คือ วันนี้อุตส่าห์ จะพาไปดูวิว ตรงที่สูงที่สุดนะ แต่ว่า ฝนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก อะไรก็ไม่รู้แล้ว ไปแล้วลืมเอาแบตกล้องไปอีก โอ้ย ต้องกลับมาคืนพอกลับมานะ ฝนก็ตก สักพักหนึ่งแดดออก เซ็งมาก นี่เราก็จะเด็ดเอาแต่ ใบใหญ่ๆนะ แล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่ ผักสดอย่างเงี้ยเราต้องล้างก่อนนะทุกคน เพราะว่า มันอาจจะมี ทากตัวน้อยๆ แล้วเราก็กินไป เดี๋ยวจะพาไปดูในโรง ว่ามีอะไรมั่ง ตอนนี้ผักมันจะตายหมดแล้ว ในโรงก็มีผักสลัดนะ นี่ อันในกระถางนี้มันไม่โตหรอกว่า แล้วก็ผักสลัดนี้ก็เหี่ยวแล้ว แตงกวาเริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ย นี่แตงกวามันเริ่มมีผลแล้วเนี่ย มันก็เกิด <laughs> ไอ้นี่ตายแล้ว แล้วก็กระถางข้างล่าง อันนี้ต้นพริก พริกเหมือนจะออกดอกมั้ง สลัดอันนี้มันก็ไม่ขึ้นนะเนี่ย ขึ้นมาแค่นิดเดียว ตายแล้วเนี่ย อันเนี้ยไม่ขึ้นหรอก ขึ้นมานิดเดียว อันนี้ก็ต้องเอาตัดแล้วเนี่ย มีสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่เก็บเมื่อวานนี้ กินแบบว่าสดๆเลยตำ เอาไปตำอร่อยมาก อร่อยจัง หวานมาก เดี๋ยวพาไปดูสวนสตรอเบอรี่ เมื่อวานนี้เก็บไปกิน นี่ อันเนี้ยมันเริ่มจะสุกแล้ว นี่ นี่อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาไปตำอ่ะ อร่อยมากเลยนะ นกมันมากินแล้ว เนี่ย ยังเน่าแล้วเนี่ย โอ้ มันสุกไม่ทันหรอก มันเน่าก่อน ดูนกมันกินแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่เราได้ผักมาแล้ว อันนี้คือยำของเรานะเนี่ย เรามากินดีกว่า เปรี้ยว อีแมลงวัน ออกไป หน้าร้อนงี้แมลงวันเยอะมาก อร่อย นึกว่าปลาหมึกใหญ่ที่ไหนได้ ลวกไปหดหมด ผักสดๆจากสวน อร่อยมาก สุดยอด แมลงวันเยอะมาก จับกินเลย อุ้ย ทุกคนเราจำแมลงวันได้ แต่มันบินหนีไปแล้ว ฝรั่งอ่ะ มันกลัวมากเลยนะปลาหมึกอ่ะ <laughs> มันไม่กินเลยนะ มันบอกว่าคนไทยชอบกินอะไรแปลก อย่างพวกตีนไก่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกเครื่องในอะไรเงี้ย ฝรั่งก็ไม่กินนะ พวกตับ แล้วหูหมูก็หายากมาก ไส้อ่อนเงี้ย นอกจากคน ซื้อกับคนไทยด้วยกันที่เขารู้จักที่ขาย ถึงจะได้กิน แมงมุมแดง ฆ่าตายเลย สตรอเบอรี่สดๆจากสวน อันนี้มันยังไม่สุกมากนะ เพราะว่าสุกโดนนกกินหมดแล้ว มันจะออกเปรี้ยวๆนะ พรุ่งนี้ทำงานอีกแล้ว หยุดวันเดียว เหมือนไม่ได้หยุด มีหอยแล้ว เนี่ย อุ้ยหล่น ตอนเย็นมาแล้วยุงเยอะมาก ยุง กินข้าวนอกบ้านบรรยากาศดีมาก ทั้งยุงทั้งแมลงวัน <laughs> แล้วก็ได้ยินเสียงคนตัดไม้ด้วยนะ <laughs> บรรยากาศโคตรได้เลย <laughs> ยุงกัดหลัง อยากกินหมึกไข่เนาะ แบบย่างน้ำจิ้ม ซีฟู้ดอะไรเงี้ย ก็อร่อย เคยไหมถ้าไม่ได้กินเผ็ดแล้วมันรู้สึกแปลกๆไหม ต่อให้กินข้าวกับไข่ต้มก็ต้องหาน้ำพริก หรือว่าคนไทยชินกับการกินเผ็ดแล้ว สุดยอดมากเลยอะ เผ็ดด้วย <laughs> น้ำแตกเต็มปากนะ อืม อืม <laughs> อืม อืม วันนี้ Mesa ก็ลาทุกคนไปก่อนนะ เพราะว่า ยุงกัดเยอะมาก เราต้องเข้าบ้านแล้วทุกคน ไปก่อนนะ